องคมนตรีเปิดงานวิถีเกษตร BCG ขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงและประชุมหารือความร่วมมือและการสนับสนุนทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงและสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเปิดงานวิถีเกษตร BCG ขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงณสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.จังหวัดปทุมธานีจัดขึ้นเพื่อแสดงผลสำเร็จของการดำเนินงานวิจัยและพัฒนาตอบโจทย์ภาคการเกษตรผ่านโครงการเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้กับชุมชนยกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคกลางตะวันตกด้วย BCG จำนวน 2 โครงการได้แก่โครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้กับชุมชนกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับเกิดการพัฒนาระบบการปลูกและการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้แก่เกษตรกรปีละกว่า 90 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการนำสารชีวพันธุ์สำหรับป้องกันกำจัดศัตรูพืชมาใช้ปลูกต้นไม้ตามแนวทางเกษตรปลอดภัยและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับพระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการลดใช้สารเคมีและนำสารชีวพันธุ์มาใช้ทดแทนเป็นการลดอันตรายที่จะเกิดแก่ประชาชน องคมนตรียังได้เยี่ยมชมกระบวนการผลิตชีวภัณฑ์เชิงอุตสาหกรรมตามหลักการเกษตรปลอดภัยแล้วร่วมประชุมหารือความร่วมมือและการสนับสนุนทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงและวว.โดยนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาสนับสนุนงานอย่างต่อเนื่องกว่า 50 ปี เริ่มแรกร่วมดำเนินงานวิจัยและพัฒนาการเพาะเห็ดเขตหนาวจนปัจจุบันประเทศไทยมีเห็ดเขตหนาวเพื่อบริโภคสดและเห็ดที่มีสรรพคุณทางยามากกว่า 15 ชนิดตลอดจนยังมีความร่วมมือศึกษาวิจัยการผลิตวานิลาให้มีผลผลิตคุณภาพทัดเทียมต่างประเทศ